ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง besakon และวันนี้เราก็จะมาทำตามคอมเมนต์ที่คือคนเคยคอมเมนต์กันมานะครับ ก็คือคลิป Blade Ball แล้วก็ไปเริ่มกันเลย แต่ก่อนที่จะเริ่มเนี่ย ผมอย่าลืมให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เราก็จะมาเริ่มเกมกันเลยนะครับผม ผมก็เดินไป อุ้ยเรียบร้อยแตกหนึ่ง แล้วก็ผมก็จะเดินไปขอบๆเลยแล้วกันครับ เพราะว่าแล้วก็เต้นไปหน่อย เปลี่ยนท่าเต้นดีกว่ามั้ง อ่ะ E the L แล้วกัน โอ้โหเขาโอ้โหแตกไปอีกหนึ่ง แล้วเขากระโดดอย่างสูง แล้วลงลงมา เรียบร้อยแตกอีกหนึ่ง แล้วผมจะชนะไหมครับนี่ตานี้ แล้วเขาตีมา ตีไป ตีมา เรียบร้อยแตกอีกหนึ่ง ผมยังไม่ได้บอลเลยครับ โอ้โห แล้วมาขนาดนี้ บอลมาขนาดนี้ แล้วผมหันหลัง โอ้โห หันหลัง หันหลังปุ๊บ ตีมาหาผมเลย มาช้ามาก ผมตีไป เขาตีมา ผมก็ตีไป ไปหาคนนู้น เขาก็ตีมา ผมก็ตีไป ตีมา ก็ตีไป ตีไป โอ้โห บิดคมคมเรียบร้อย ตายไปอีกหนึ่ง ตอนนี้เหลือกี่คนแล้วครับนี่ สามสี่คนหรือเปล่า แล้วผมเต้นไปหน่อยแล้วกัน เต้นตึงๆ คาถาบิดแล้วรวยสวยแล้วมึง แล้วเหลืออยู่ แล้วผมล่องหนอยู่ไง เขาก็ต้องตีกับตัวเอง เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยไหวไหม แล้วสุดท้าย สุดท้าย ไม่ไหวครับผม เหลือสองคนสุดท้าย ก็เป็นผมกับอีกคนนึงนะที่ล่องหนอยู่ก็มา เขากระโดดตีมา ผมก็ตีไป ตีไป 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 เรียบร้อยชนะนะครับผมสำหรับตาแรก จี จี แล้วเราก็ไปเริ่มตาที่สองกันเลยนะครับผม เริ่มมาตาที่สองนะครับผมก็จะมาอยู่กันในแมปต้นไม้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาตายไปอีกหนึ่งแล้วตายไปอีกหนึ่ง ผมก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ตามเมื่อกี้ชนะไปก็ตึงอยู่พอตัวนะนี่ แล้วก็ผมก็เต้นไปหน่อยแล้วกัน E the L ครับเอาคาถาหมูเด้า บอลมาแบบนี้ก็ตีไปอืมเรียบร้อย ตายไปหนึ่ง แบบนี้ผมไปตีอีกรอบหนึ่งเอาเรียบร้อยเขาป้องกันผิด ตายไปสองโอ้โห เก็บสอง สยองขวัญ หลังจากนั้นไงต่อครับนี่ เขาตีมาหาผมอีกแล้ว ผมก็ตีไป เขาตีมาก็ตีไป เอาวะมาก็มา ผมล่องหนสวนไป เรียบร้อยนะครับสำหรับตาที่สอง และก็เป็นตาสุดท้ายของคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็จะจบแล้วนั่นแหละ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ดูจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมจะได้ถึงเจ็ดร้อยซับนะครับ และนี่คือตัวอย่างคลิปหน้าของผมนะครับ ที่จะอัพเป็น Blade Ball อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ และใครที่อยากให้ผมเนี่ยทำคลิปแนวอะไรก็อย่าลืมกัน คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าคุณอยากจะดูคลิปแนวไหนในช่องของผมนะครับ เน้นแนวเกมแนวโทรศัพท์นะครับ ไม่เอาแนวคอมเนาะ ก็นั่นแหละ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมให้ถึง เจ็ดร้อย ซับด้วยนะครับ ช่องผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ